ท่านประธานที่เคารพ นายแพทย์เจตน์ ศิรธรานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ การลดบริโภคเปรี้ยวหวานเค็มมัน เป็นประเด็นที่เป็นรายงานของคณะอนุส่งเสริมป้องกันก่อนรักษา ของคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขที่เสนอต่อที่ประชุมใหญ่วุฒิสภาไป เมื่อ อังคาร ที่สัปดาห์ก่อนคือ 16 มกราคม ในรอบปี 2565 ที่ผ่านไป กรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภาลงพื้นที่หลายจังหวัดในภาคอีสาน ทั้งจังหวัดเลยขอนแก่นสกลนครนครพนมอุบลศรีสะเกษ พบปัญหาเดียวกัน คือปัญหาพยาธิใบไม้ในตับที่ก่อให้เกิดมะเร็งในท่อน้ำดีและมะเร็งตับ ท่านประธานเชื่อไหมครับปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นมา มากกว่า50 ปี แล้วก็ยังเป็นปัญหาต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เพราะนั้นเราไปดูใน โครงการต่างๆของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง <coughs> แทบจะไม่มีเลย เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นปัญหาที่ชินชาซะแล้วนะครับ เพราะนั้นปัญหา มะเร็งตับและท่อน้ำดีที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่เกิดจากการรับประทานอาหารปลาดิบ ที่ปนเปื้อนตัวพยาธิใบไม้ในตับโดยปลาดิบเหล่านี้จะมี <coughs> ตัวอ่อนพยาธิใบไม้ในตับอาศัยอยู่ที่เนื้อปลาและเกล็ดใต้ครีบ เช่นปลาตะเพียนปลาขาวน้อยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยปลากระสูบ ชาวอีสาน มีวิถีชีวิต ในการทำ อาหารไม่ว่าจะเป็นก้อย ปลาดิบผ้าปลาดิบปลาส้มปลาร้าดิบหรือปลาร้า อันนี้ก็เป็น ที่มา ของพยาธิใบไม้ในตับนะครับ ก็ยังไม่น่าเชื่อว่ายังเป็นปัญหาสาธารณสุขในทุกวันนี้นะครับ แล้วก็เมื่อ 17 ถึง 18 มกราคม ที่ผ่านไป คณะกรรมาธิการการ <coughs> สาธารณสุขวุฒิสภาลงพื้นที่จังหวัดยโสธร เพื่อดูปัญหาสาธารณสุข สไลด์ครับขอนะฮะ ก็จะเห็นใน PowerPoint ที่มีผมมีสไลด์เดียวนะครับ ก็จะเห็นว่าปัญหาอันล่างสุดก็คือนอกเหนือจาก การ ปวดจากกล้ามเนื้อ ปัญหาเรื่องของต้อกระจก ที่พบบ่อยก็คือความดันและเบาหวาน แต่เรายังพบโรคหนึ่ง คือปัญหา CKD Chronic Kidney Disease หรือโรคไตเรื้อรัง กลับพบในอัตราที่สูงมากนะครับ จังหวัดอื่นๆก็มีฮะเพราะว่าวิถีชีวิตของประชาชน มีเหมือนกัน การรับประทานที่เป็นปัญหาก็คือว่าอาหาร โดยเฉพาะอาหารที่ชาวอีสานหรือคนยโสธรนิยมรับประทาน ก็คือส้มตำ ปลาส้ม ปรากฏว่ารสเค็มมาก เพราะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมอนามัย สปสท หรือสสสซึ่งก็มีภารกิจอยู่แล้วนะครับ ก็มีความจำเป็นจะต้อง ให้โฟกัส ไปที่เรื่องนี้เพื่อลด โรค ที่พี่น้องประชาชนชาวอีสานเป็นกันมาก เพราะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ น่าสนใจ ทั้งที่ว่าเราก็เห็นว่าสสสเองเนี่ย ก็มี โครงการต่างๆที่ทำเรื่องของการลดอาหารเค็ม เปรี้ยวหวานเค็มมันนะครับขอโทษเปรี้ยวไม่มีฮะเค็มหวานเค็มมัน ก็มีงบต่างๆไม่ว่าเป็น PP Area Base หรืองบส่งเสริมป้องกันโรคในปี 66 ได้เพียง4 บาทต่อคนสำหรับทุกโครงการก็เรียกว่าน้อยแต่ว่า ถ้าหากว่า จัดการได้เหมาะสม ก็สามารถที่ดำเนินการตรงนี้ได้นะครับ ยุทธศาสตร์ลดการบริโภคเกลือและโซเดียมในประเทศไทยปี 2559 ถึง 2568 นะครับก็เป็น ยุทธศาสตร์ของสสสที่ทำเรื่องนี้จริงอยู่แต่ไม่มีเรื่องของการบริโภคปลาดิบ การแก้ไขปัญหาการบริโภคปลาดิบเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ผมคิดว่า น่าจะ มีมาตรการแล้วก็เท่าที่ฟังดูว่าในจังหวัดต่างๆเขามีแนวนโยบายที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ก็ส่วนใหญ่ก็จะเสนอให้สร้างส้วม คือปัญหาก็คือว่ากรณีที่รถ ดูดส้วมแล้วก็นำไปทิ้งส่วนใหญ่ก็จะนำไปทิ้งในแม่น้ำพอทิ้งในแม่น้ำมันก็กระจายโรคต่อให้กับพี่น้องที่อาศัยสองฝั่งของแม่น้ำเพราะนั้นนี้เป็นปัญหาเรื้อรังการแก้ไขปัญหาทำได้ยากเพราะทำได้ง่ายหรือทำได้มันก็คงเสร็จไปแล้วไม่ปล่อยให้เรื้อรังมาถึง50กว่าปีแต่ว่าปัญหาเรื่องของพยาธิใบไม้ในตับ แล้วก็โรคไตเรื้อรังเนี่ยผมเห็นว่าเป็นปัญหาที่เราควรจะโฟกัสได้เฉพาะแล้วก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่กล่าวมาแล้วนะครับที่ควรจะทำหน้าที่นี้ได้แม้ว่าจะได้งบประมาณน้อยก็ต้องอาศัยเครือข่าย ที่เกี่ยวข้องครับขอบคุณครับ